สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK นะคะ เราพามาชมกับรถยนต์สวยๆ น่าใช้อีกแล้วนะคะ คันนี้นะคะก็เป็นรุ่นหนึ่งนะคะที่ได้รับความนิยมค่ะทุกท่าน เนื่องจากทรงสวยเครื่องยนต์นิ่งดูแลง่ายนะคะ และราคาไม่แรงค่ะทุกท่านหลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เป็นเจ้าของจับจองกันได้เลยค่ะ Honda City ZX นะคะ รถยนต์ปี 06 เครื่องดี เกียร์ดี สีสวย แอร์เย็น ภาษีพรบปี 66 นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้ค่ะคันนี้ ภายในสวยงามตามรูปนี้เลยนะคะ สีสันรอบคันเดิมๆบางๆค่ะ ภายในสวยกระจกเป็นไฟฟ้า ใช้งานได้ปกตินะคะ ราคา 98,000 บาทค่ะ ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ รถใช้งานได้ปกติ วิ่งทางใกล้ทางไกลได้สบายหายห่วงกันเลยทีเดียวค่ะทุกท่าน รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ Honda City ZX นะคะ วิ่งดีประหยัดน้ำมันด้วยค่ะทุกท่าน 98,000 บาท สนใจไปดูรถได้ที่รามอินทรากรุงเทพมหานคร ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถ เน้นติดต่อเจ้าของรถโดยตรงนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ นัดหมายกันล่วงหน้าก่อนออกเดินทางไปดูไปทดลองขับนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเองสำหรับในวันนี้แอดมินแนะนำกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ